แต่ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ย เริ่ม ฮาราคิรีตัวเองกันรัวๆแล้ว หลับ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ยน้อง เอ็งไหวได้ไงอะ โอ้โห โอ้โห แรงอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อย่าเท่ อย่าเท่ โทษ โทษน้อง เครียดเลนว่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิป หากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น บริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
<coughs> ยังออกเคียวอยู่ไหม ออกครับ เคียวเก่งขึ้นนะครับ เอ่อ แพทเนี้ยจำแนกได้สองเซตหลักๆ ก็คือเซตกันตายกับเซตแท้ง คือเก่งคู่ ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ยพี่ครับผมเล่นกันตาย เออมันจะอ่อนลงไหมครับ เก่งเหมือนกันครับ แต่ใจเย็นครับ รีวิวทีละเซต เก่งเก่งคู่ครับ เคียวถูกปรับมาให้ติดนานขึ้น ถ้าออกนานขึ้น สี่นาทีป่ะ เออ แล้วก็ได้ทั้งความเร็วการโจมตี เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย นี่คือเกมอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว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 เกมอะไรอ่ะ โอ้ยว้าว อันนี้ฝึกเป็นบีแจนเหรอครับเนี่ย โอ้โห เหลือจะเชื่อ เกมอะไรครับเนี่ย บีแจนใกล้ฉันเหรอ เอาหลับ หลับตาเธอนะ ขอให้เธอหลับฝันดี เออ กำลังจะกด เอ็กซ์ คิว เลย เห็นหรือเปล่า เช็คเลย เช็คเลย ยูเมเตตาตาตู มีข่าวดีกับข่าวร้ายกับข่าวโคตรร้ายเลย อันนี้น่าจะเป็นข่าวโคตรร้าย <coughs> อยากจะช่วยนะ แต่เห็นมีสี่ตัวแล้วเพื่อนเราไม่ไม่เอียงมาก็ เจอกันใหม่นะจ๊ะ ปื๊ด สเก็ตอยู่ทั้งเกมเลยเหรอ ใช่เหรอ เอาดีๆ มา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 หลอด ฉันเก็บหนึ่งฉันหนี ฉันหนีก่อน อันนี้คือจริงๆผมเก็บได้หมดนะครับแต่ว่า ผมแค่อยากจะเหลือให้เพื่อนได้เล่นบ้างนะครับอันนี้เฮ้ยรูนอะไรอะ โอ้โหฟาวจัดเล่นรูนคิดสิบหก โคตรฟาว โอ้ อ่ะอันนี้ฟาวอ่ะคนดูรูนผิดเหรอเห็นคีเมื่อกี้เด้งขึ้นมานี่คือไม่ใช่ละ ไม่ใช่ฟาวจริง เอาคีสิบหกมาทำไมครับเนี่ยพี่ชายผม หรือเราจะไปเซตกันตายกันก่อน <laughs> หรือหรือเราจะไปเซตกันตาย คนดูยังทันนะคนดูโหวตได้นะครับอยากได้เซตไหนนะครับตอนนี้เซตกันตายก็เล่นได้แล้วก็เซต เอ่อเซตแทงก็เล่นดีนะครับตอนนี้ได้หมดเลย แต่ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ย เริ่ม คาราคิรีตัวเองกันรัวๆแล้ว หลับ เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆ เฮ้ยเอาดีๆ เฮ้ยน้อง เอ็งไหวได้ไงอะ โอ้โห หลามน้องเอ็งจะรออีกกี่ชาติเอ็งก็ งาบพี่ไม่ได้ง่ายๆหรอกน้องเอ็งดูชุดดำที่พี่คุมมาด้วย โอ้โห ไหวปะวะ กันตายก่อนก็ได้โอเคครับผม ไม่ดูชุดพี่เลยน้องเอ๋ย พี่คุมชุดเสื้อดำนะสกินนี้ แบบนี้ทั้งวันก็ยังไหวเออ อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนะหลับหลับนะหลับนะอ่ะแน่แน่โลกโลกโลก ถ้ามีคิวผมจะอันติตามไปนะแต่ไม่มีนะ <coughs>
An enemy has been defeated.
โอ้โหแรงอยู่นะครับเนี่ย เราเป็นพวกเคียวปรับใหม่แน่ๆเลยเอ้ยยังไม่ได้ออกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นก็ได้เว้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อน ไม่ต้องสมจริงขนาดนั้นก็ได้ รู้แหละว่าเออโอ้โหเพื่อน ก็รู้แหละว่ารีวิวเกมแรกมันก็ต้องให้มันแบบโอ้แรงมันตึงแต่ ตึงมากก็ไม่ดีเพื่อนถือว่าขอเลย ไคโน่อย่าบอกนะว่าเอ็งกำลังขึ้นตัดเลือดให้ชิ้นแรกเลยอะเอ็งมันจริงใจเกินไปป่ะวะน้อง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหแล้วกด เอ คิว ทำไมเนี่ยตายเลยอ่ะโอ้โห ข้อดีของความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ มาเคียวแป๊บจะได้เคียวละ เอ้ยทำไมรู้สึกดาบไฟฟ้ามันแรงขึ้นวะอ่ามัวละเอ้ยน้องน้องหลามหกตัวแล้วน้อง ขอเธอะขอเธอะใจเย็นใจเย็นเอ้ยน้องเลิกบวกได้แล้ว ตายกันเยอะเกิน โอ้ยเอ้ยมี damage ด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย มันอยู่เมเตตากันเลย โอ้โหต้องปล่อยวะ โอเคครับได้เคียวแล้ว อ๋อนี่คือเวลาเคียวเหรอโอเค
Your tower has been destroyed.
โอเคครับ ทางนี้ก็เคฟเซนติ บูตาคีขึ้นมา เดี๋ยวสลับก็ได้ครับเดี๋ยวเคลียร์ล่างเดี๋ยวผมไปทำบนให้แต่ว่าอย่าปล่อยล่างบ่อยนะป้อมเราเสียง่ายเกิน เฮ้ยเอ็งใครอะ อ้าวเฮ้ยหลับเลยเหรอเอาดี สุโขยนา โอ้ไปก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำเว็บให้ครับ จริงๆไม่ต้องบีบเขาขนาดนั้นก็ได้หาหาหาตังค์ก่อนก็ได้นะเฮ้ยน้องน้องเอาเดี๋ยวเหรอ โอ้ย พี่ชาย โอ้ ฮัลโหลฮัลโหลคนไทย ผมผมบอกว่าไม่เล่นก็คือ safe safe is the ไม่ตาย ทำ wave ทำ wave yeah
もっと大事なものがある。
เฮ้ยเก็บไม่ได้อะ เอาดี อุ้ยแต่งัดไม่โดนฮะถ้างัดโดนก็หลับ ไม่ต้องมาเล่นกับผมไม่ใช่ โอ้ พี่ชายไม่ต้องมาเล่นกับผม ชายไปช่วยไวโอเลตสิ อันนี้ต้องวนครบรอบใช่ไหมเคียวอะโอเคโอเค เป็นใครวะเนี่ย Object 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 of Dark อะไรอย่างงี้ไหมครับเออคือ โอ้โห รีแรงมาก็ตึงเลยวะ เขาเหรอเปล่าเราเนี่ยแหละ ไอโน่เหรอ ยูเมเตตา โอ้โห โอ้โห เอ็กคิว อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เฮียศูนย์จุดเจ็ดห้าวิต้นเกมมันกากากอ๋อมันสองหรือมันสองวะอ๋อศูนย์จุดเจ็ดห้าเอ๊ะอ๋อศูนย์จุดเจ็ดห้าจริง ไม่เป็นไรครับเพื่อนเล่นต่อได้ อ่าวีล่าสิบนาทีนะ เฮ้ยโอ้โหเอ็งเข้าลึกกันไปเปล่าน้องอ๋อ อ๋อ เอ็งใครเนี่ยโอ้โห โอ้โหอ่ะกูตายให้กูตายให้ กูตายให้แข็งแล้วพลิกแล้วโอเค ไฟหน้าไม่มีแล้ว ใช่อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับแต่จริงๆไม่อยากลงทุนหรอกแต่ว่ามันดูเหมือนจะไม่มีใครเรียกให้ผมได้เลยแข็งอะ <coughs> โอเคแข็งแล้วพลิกแล้วไอ้ท่าขี่คิริโตะไม่เท่เลยอะ เอลสูไม่มีแข่งไม่มี flick นะครับสิบสองนาทีมีนะเอลสูอ่ะอุ้ยมี damage ด้วยเหรอ ถ้าออกมีอาร์มจะแรงขึ้นไหม
ระวังพุ่มไม้ตี Dark Slayer ระวังพุ่มไม้ด้วย
คิวกอดรีพึ่งกลับตรงนั้นมีแค่สี่ตัว
พุ่มไม้ด้วย
สวยแต่เพื่อนไม่ค่อยทำเซตเวลขึ้นไปเลยแฮะ <coughs> เอา object object
skill ultimate
เออ object object เด้อ โอเคเราดูเคียว หนึ่งจุดห้า วิแล้วตอนนี้ วิล่ามี flick กดอยู่บน
ฝากดูแลป้อมด้วย
อือฮะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ยอย่าเท่อย่าเท่โทษโทษน้องพี่เลนว่ะ อย่าเท่อย่าเท่ อ่าอันนี้ใครเนี่ยโอ้โหมีคีปแทงป้อม เองก็เฟี้ยวเกินน้องชายพี่ ไหวเนาะ ดูเลือดก่อนไม่เท่าไหร่
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Ultimate.
จะบีดสิครับรอเอ้ยโหพี่อาจแรงดีป่าวะเดบีดเดบีดเดบีด ถ้าเรามีเคียวเด้งเลือดไอ้เคียว หนึ่งจุดห้า วิเราเด้งเลือดมันก็จะโหดกว่าเดิมนะครับเอฟสูมา อุ้ยแล้วช็อคสวยแบบนี้ โอ้โหแล้วอยู่เมเตตา ปุ้ม โอ้โหโอ้โห ขอดาบหนึ่งแล้ววะ แม่งเอ้ยฟิกอยู่นั่นแหละ สิบสี่นาที
An enemy has been
แม่งมีฟิกคือฟิก ไอ้เพื่อนจริงๆต้องเซตกลางไปก่อนนะ เซตกลางเถอะนะโอ้ยพอแล้วมั้งเซตกลางเด้อไม่สนใจแล้วนะ เออนั่นแหละตามคอนเซ็ปต์เป๊ะ
Your team has destroyed a tower.
จบจบจบต้องถอยต้องถอย
単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
นะผมไปตบญาติแป๊บ
ระวังพุ่มไม้
อันนี้ใครเนี่ย สวย โอ้ไร้สาระจัดดูมันเล่น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โคตรจะติงตองไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีพูเว้ยแผ่นเนี้ย เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยน้องมันมีมันมีพูขี่เฮ้ย โอ้ เล่นอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมยืนบนเลยแต่มันน่าจะมาอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะไอ้นี่แนวทางการเล่นแผ่นใหม่เหรอเนี่ยนี่กูรีแรงมากูเจออย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แผ่นใหม่เล่นอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรเหลือง โอ้โห เฮ้ยอยู่เมเตตาตาโดโตตา เราเล่นเราเล่นเฮ้ยไวโอน้อง โอ้โหโอ้โหสวยครับผมช็อตนี้ไวโอยังเอาให้ได้ฮะไวโอยังกิ้งอยู่ไวโอยังพิ้วทรงอยู่ดุดสายน้ำ ต้องฆ่าฉลามนะ แล้วก็เอา object เลยตอนเนี้ยสวยเพื่อน
誰かを安心する
เอ่อ
一緒に死んだ方がいい。
จบได้เหรอ อ่ะ มาจบก็จบ โจมตีก็โจมตี อ่ะ คอมโบให้ อืม พี่ล้มยักษ์ให้ เอ้ย แต่พี่ว่าไม่มีคีปนะ น้องชายพี่ เอ่อ เอ่อ อย่า ถอยดีกว่า No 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 don't die don't die ผมว่าคิวก่อนนะมันจะเอียงเว้ย แล้วมันจะไปตีบน จากสเต็ปของการเล่นคิวก็อตละ
この世界での強さは
ว้าหัวใจเองใช้กับพี่ไม่ได้ดิ พี่ไม่ได้รักเองหรอกเนาะ โทษทีนะ เอ้ย ไม่ต้องแล้ว คุณลุง ตี dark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  ทราบแล้วเปลี่ยนวอหนึ่งเรียกวอสองวอสองเรียกวอสี่วอสี่เรียกวอหกช็อตนี้นะฉลามจะโอเคกูอ่านเกมไปเพื่ออะไรวะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อยู่เมเตตา นี่เรียบร้อย เล่นอย่างนี้ ตี dark เลย มันไม่มีตัวอื่นตีป้อมได้นอกจากคิวก่อนละ ไปเลยไปเลยไปเลย
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
อย่าอย่าอย่า
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
มันจะมานะ ระวังด้วย แต่น่าจะมาไม่ทัน เราเบิร์ดเร็วโคตร ว้า เอามาโยนแบบนี้ เธอมาโยนแบบนั้น ตุ่ม เฮ้ย โอ้โห ฉลามตัดเวฟ เอาดีๆ น้องชายพี่ โอ้โห โอ้โห ดื้อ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 เดี๋ยวผมไล่ให้ ไปไหนแล้ววะ เอาไปไปไหนอะไปช่างมันแล้วกันนะครับ จังหวะสับรองเท้ามองไม่เห็นจอ
Your team has destroyed a tower.
เซตข้างไปด้วยครับ เซฟไป
このゲームは遊びじゃないんだ。
เวอร์ เอาดีๆฆ่าก่อนก็ได้นะ เออสวยครับผม ไวโอดีวะ จริงครับ แม่งก็จะแยกดันอย่างเดียวเลยครับ อี คิว ก่อนเนี่ย เวอร์ <coughs> ลองไงอายังงานครับผม เวอร์เอ้ย เก็บแล้วก็สองดาวแล้วเหรอ มันเกินไปเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห ใช่ แต่ยิงขึ้นเคียวชิ้นแรกยังไม่ได้ลองนะ
ビーター、いい呼び名だな、それ。
โอ้โห เอ้ยพ่อหนุ่มชุดดำ อะไรครับเนี่ย จะเอาให้ได้เลยนะเดี๋ยวนี้